ผัวที่ดีเป็นยังไง
ให้เกียรติจะหวานหวานบ้างไม่นอกใจให้เงินตรงเวลา
ห้ามเม้มสักบาทเดียวนะคะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Talkly นะคะวาไรตี้ครอบครัวที่คุยกันทุกเรื่องเพื่อไม่ให้เปลืองความรู้สึกค่ะหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อที่ไปเจอประเด็นในกระทู้มาอีกแล้วแล้วก็พี่พิมพ์รู้สึกว่าเออน่าคุยน่าคุยนะคะหัวข้อในกระทู้ที่เขาตั้งกันก็คือผัวที่ดีเป็นยังไงอ่าพี่พิมพ์ก็เลยชวนแม่แดงมาคุยนะคะแม่แดงบอกว่าเรามาใช้คำว่าสามีกันไหมนะคะ <laughs> ก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือสามีที่ดีควรเป็นยังไงนะคะอ่าในมุมมองของแม่แดงนะคะเป็นคนที่แบบว่าอ๋อมีประสบการณ์การใช้ชีวิตคู่มานานเนี่ยแม่แดงลองให้นิยามซิถ้าเกิดมีรุ่นลูกรุ่นหลานมาปรึกษาว่าโอ้กำลังจะเลือกสามีแล้วเนี่ยสามีที่ดีควรจะเป็นยังไงคะแม่แดงเพื่อเป็นข้อคิดให้กับน้องๆรุ่นหลัง
น้องๆลูกๆหลานๆเล่นๆ
ๆรุ่นลูกรุ่นหลานอ่า
<laughs> บางข้อมันก็ใช้ได้หลายคนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันส่วนบุคคล
อ่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
เอ่อความเอ่อใช่ความคิดเห็น
อันนี้เป็นมุมมองของเรา
ค่ะใช
อ่าของรายการเรานะคะเพราะฉะนั้นคนฟังก็ใช้ดุลยพินิจส่วนตัว
่ อ่า ใช
ว่าเหมาะสมกับตัวเองด้วยหรือเปล่าเนาะ
่ ใช
ค่ะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะชีวิตใครชีวิตมันอันนี้แชร์ให้ฟังเฉยๆว่าเราคิดแบบนี้
่ แต่แม่เนี่ยเอามาตามที่พ่อทำอยู่นะ
อ่าจากประสบการณ์ชีวิตนะคะอ่าข้อหนึ่ง
อืม ให้เกียรติ
ให้เกียรติโอ้อันนี้เรื่องใหญ่เนาะเพราะก็เห็นหลายคู่แล้วเนาะอืม
ค่ะ อืมยกยกย่องให้เกียรติสม่ำเสมอ
ค่ะเห็นหลายคู่เหมือนกันที่ไม่มีประเด็นนี้แล้วก็อยู่ไม่ได้เนาะอืมมันรู้สึกไม่แฮปปี้เวลาอยู่ด้วยกัน
อืม เขาจะพาไปไหนบางทีถ้าคนไม่ให้เกียรติเขาก็ไม่พาไป
อ่ะไม่พาเราไปเปิดเผย
อยู่บ้าน ใช่
ในสังคมของเขาไม่พาเราไป่แนะนำว่าเราเป็นภรรยา
ใช ใช่แต่นี้ก็ประจำจนขี้เกียจไปเอง
อ่า <laughs> ส่วนบ้านนี้เนี่ยพ่อจะลากแม่ไปทุกที่
ชวนทุกครั้ง ชวนทุกครั้งจนขี้เกียจไป
<laughs> จนแม่บอกว่าไปเหอะพี่ไปเหอะ <laughs> เดี๋ยวเฝ้าบ้านให้
อืม
ขี้เกียจนะคะ
ข้อสอง
ข้อสอง
พูดจาหวานหวานบ้าง
อ่าคือคำหวานช่วยได้ยามสถานการณ์มาคุหรือในสถานการณ์ปกติก็ดีเพราะว่าฟังแล้วมันก็สบายห
อืมบางทีทำให้เราค
ู สบายิใจ
ดคิดคิดยิ้มขึ้นมานะพอได้ยินคำหวานหวานนะ
อ่า
จากจะโกรธเนี่ยกลายเป็นเฉยเฉยไปเลย
ให้ช่างพูดนะคะช่างคิดคำหวานคำที่จะมาทำให้ชื่นอกชื่นใจฟังแล้วสบายใจกันเรื่อยๆเนาะอาจจะไม่ต้องทุกวี่ทุกวันก็ได้เพราะบางคนอาจจะฝืนมาก
อืม
<laughs> ถ้าจะต้องพูดคำหวานกับภรรยานี่บางคนจะฝืนมากก็ให้มีบ้าง แม่แดงใช้คำว่าให้มีบ้าง
แต่แต่พ่อมีตลอดนะไม่เห็นนะครับ
เออใช่ แต่พ่อกูลจะมีตลอดเป็นแบบแนวทางที่พ่อกูลถนัดเป็นทรงที่พ่อกูลถนัดมากโปรยคำหวานนะคะ
อืม อืม ต่อไป
<laughs> ข้อสามประเด็นที่สามค่ะ
รักษาคำมั่นสัญญา
เอาละสิ อย่าให้คำมั่นสัญญาพล่อยๆนะ <laughs> เพราะว่าฝั่งภรรยาบอกว่าสามีที่ดีต้องรักษาคำมั่นสัญญาค่ะ คำไหนคำนั้น อะไรที่เคยตกลงไว้
มีน้องคนเดียว
อ่า ก็ต้องคนเดียว
เออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่โลกสองสามสี่ห้าบ่อย
ที่เหลือเป็นพี่ <laughs> เออ โลกสองใบไม่เอานะจ๊ะ อ่าโลกสองใบบวกบวกไม่เอา
อืม อืม
สัญญาว่าจะมีเราคนเดียวก็ต้องมีเราคนเดียว อ่า โอเค
เรื่องอื่นนะไม่สัญญาสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ไอ้เรื่องนี้มันมันต้องให้คำมั่นสัญญาที่ชัดเจน
อ่า โอเค ข้อที่สี่
ไม่นอกใจ
อ่า เข้าทางเลยหลายๆ สาวๆ หลายๆคนก็กำลังฟังอยู่นะว่าแม่แดงจะมีข้อนี้ไหมนะคะ ในมุมมองของแม่แดง ผู้ที่อนุญาตให้สามีเที่ยวผู้หญิงได้ <laughs> จะมีข้อห้ามนอกใจหรือเปล่ามีนะคะ เพราะว่าแม่แดงก็พูดตลอดว่าไอ้ส่วนที่ไปเที่ยวผู้หญิงมันก็อีกเรื่องนึง เพราะมันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนเนาะ ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ แต่การนอกใจที่แม่แดงพูดถึงเนี่ย นั่นแปลว่าคุณกำลังสร้างโลกอีกใบแล้ว มันกำลังเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว อันนี้ไม่ดีอันตรายต่อชีวิตครอบครัวมากๆนะคะ อีกข้อนึง
มอบความเป็นใหญ่ให้ภรรยา
โอ้ ข้อนี้แรงนะคะ
ในบ้านวงเล็บในบ้า
มอบความ อ่ามอบ มอบความเป็นใหญ่ให้ภรรยานะคะ
น เป็นเรื่องลูกเรื่อง เรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรในบ้านนะพอผู้ชายก็ไปลุยๆอยู่ข้างนอก
<laughs> อ่า อ๋อ เรื่องที่ต้องตัดสินใจในบ้าน ต้องมอบความเป็นใหญ่ให้ภรรยา
อื มอืม
อ่า ในบ้านก็เลยจะไม่มีเรื่องเล็กเลย มีแต่เรื่องความเป็นใหญ่
อืม อืม
<laughs> เพราะว่าทุกอย่างเป็นแม่ตัดสินใจหมดเลยค่ะพวกเรา <laughs> โอเคค่ะ มีอีกไหมคะ
ไม่เหยียดหยามดูหมิ่นภรรยา
ไม่เหยียดหยาม มันก็เป็นข้อเดียวกับให้เกียรติหรือเปล่าแม่
ว่าตระกูลต่ำ
อ๋อ
ศึกษาการศึกษาน้อยกว่า
อ่า อ่า อ่า
มีทรัพย์น้อยกว่า
อืม อืม เป็นเรื่องที่จะต้องไม่
อย่างนี้ไม่ได้
อืม อืม ไม่เอามาพูด ไม่เอามาบูลลี่ไม่เอามาตอกย้ำ
ไม่เอามาพูด
จะต้องข้ามมันไปแล้วก็ให้เกียรติเสมอตัว อ่า
อืม
ค่ะ
ข้อสุดท้าย ให้เงินตรงเวลา
โอ้
ห้ามเม้ม
ข้อนี้สาวๆตบมือเกลียวเลยค่ะ <laughs>
ห้ามเม้ม สักบาทเดียว
ห้ามเม้มสักบาทเดียวนะคะ แล้วต้องให้เงินตรงเวลาด้วยอ่า เป็นประเด็นที่แบบไฮไลท์เลยขีดเส้นใต้สีแดง
อืม อืมของแม่ก็มีแค่นี้แหละของแม่
อ่า
แต่ส่วนของลูกไม่รู้นะ
โอเค อ่ามุมมองของแม่แดงก็แชร์มาประมาณเจ็ดข้อได้นะคะ
ประมาณประมาณ
ประมาณประมาณ เจ็ดแปด ประเด็นนะคะ ที่แม่แดงจะให้ความสำคัญในการนิยามคำว่าสามีที่ดีเนาะ
อืม
อ่า มุมมองของพี่พิมพ์ค่ะ มุมมองของพี่พิมพ์ พี่พิมพ์จะชวนคิดอย่างนี้ค่ะว่าคำว่าสามีที่ดีอ่ะ มันอาจจะต้องคิดก่อนว่ามันดีสำหรับใคร เพราะว่าจริงๆอ่ะ คนทุกคนมันมีความแตกต่างกัน ผู้หญิงทุกคนหรือคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยาทุกคนก็มีความแตกต่างกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วแต่ละคนก็มีจุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกัน พี่พิมพ์มองว่าสามีที่ดีคือคนที่มา support จุดอ่อนของเรา จุดที่เราพร่องอยู่มาช่วยกันเติมเต็ม เพื่อให้ชีวิตคู่เนี่ย พอคู่กันแล้วเนี่ยมันสมบูรณ์ ส่วนอะไรที่พี่พิมพ์มีอยู่แล้ว มุมมองของพี่พิมพ์ก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะพร่องในจุดที่เราเข้มแข็งอยู่แล้วก็ได้ เพราะว่าเราจะไป support กันพอดี แต่ถ้าเกิดดีทุกข้อดีไปหมดนั่นก็เป็นความโชคดีของคุณผู้หญิงที่ได้ไปนะคะ แต่ว่าในมุมของพี่พิมพ์เนี่ย พี่พิมพ์ให้นิยามคำว่าสามีที่ดีก็คือสามีที่พอดีกับตัวเราค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะอยู่กันแบบมีความสุข แล้วก็รู้สึกเห็นคุณค่าของกันและกัน เพราะเขาก็จะเห็นในจุดแข็งของเรา เราก็จะเห็นในจุดแข็งของเขา ต่างก็จะให้เกียรติกัน แล้วก็จะราบรื่นในการใช้ชีวิต
แต่จะเล่าจะเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังนะคะ
ว่า
ว่าแขกมาบ้านหรือเพื่อนมาที่บ้านเนี่ยนะ ทุกคนเวลากลับไปเนี่ยจะต้องไปตีกัน เพราะ
ไปตีกัน
เพราะมาเห็นพ่อในเอาอกเอาใจอะไรดีมากนะต่อไปถึง
อ๋อ มีความอิดเบาๆ
อ่าผู้ชายนี่จะโดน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 
โดน หลังๆก็เลยไม่ค่อยมีใครมาบ้าน โอเคค่ะ ก็เป็นข้อคิดสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะ ถ้ามีใครมาขายขนมจีบทีเดียวพร้อมๆกัน แล้วก็ลองเอาไปประเด็นในการตัดสินใจดูนะคะ จะได้เลือกคู่ที่เหมาะสมกับตัวเรา แล้วเราก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตครอบครัวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะ